พ่อคุณแม่ฟังอาจารย์อยู่ตอนนี้นะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกคนใดคนหนึ่งได้ที่ตาบอดต้องทำอย่างไรรู้ไหม ต้องทำอย่างไรรู้ไหมคุณพ่อคุณแม่ฟังทางนี้ค่ะ ก่อนที่จะแบ่งให้ลูกอ่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นเจ้าของที่อาจารย์สอนถึงคุณพ่อคุณแม่เลยจะแบ่งทรัพย์อ่ะ คุณพ่อคุณแม่ไปแจ้งที่ที่ดินได้ค่ะ ไปแจ้งที่ที่ดินได้ว่าฉันขอทำทางออกร่วมกัน ทางออกกลางอ่ะในโฉนดเขียนไปเลยค่ะให้พี่น้องทุกคนออกทางร่วมกันไปสู่ทางสาธารณะ อันนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องที่ตาบอดของพี่น้องคนใดคนหนึ่งเลย แล้วทุกคนจะมีทางออกร่วมกันในโฉนดจะไม่ถือครองร่วมกันและใช้ประโยชน์ร่วมกันเลย forever ค่ะเพราะว่าเจ้าของที่เดิมคือคุณพ่อคุณแม่กำหนดไว้ให้ที่ดินออกทางร่วมกัน เพราะนั้นพี่น้องมีทางออกร่วมกันหมดเข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาในกรณีที่มรดกมันจะได้ไม่มีปัญหา ตัดไฟแต่ต้นลมดีไหม เข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะ กรณี